สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านน็อคดาวน์ Easy Home จะพามาชมบ้านทรงโมเดิร์นขนาด3 คูณ 5 เมตร กับพื้นที่ใช้สอย 15 ตารางเมตร เหมาะกับการนำไปเป็นบ้านพักตากอากาศ หรือนำไปไว้นั่งพักผ่อนสบายๆปลายสวนนะคะ โครงสร้างของบ้านหลังนี้ทำจากเหล็กกัลวาไนซ์แข็งแรงทนทาน ไม่เป็นสนิม ตัวบ้านยกสูงปูด้วยซีเมนต์บอร์ด ความหนา 16 มิล ผนังด้านในทำจากยิปซัมบอร์ด กันชื้นกันร้อน ผนังด้านนอกปิดทับด้วยไม้เฌอร่า กันน้ำกันปลวก หลังคาปูด้วยแผ่นเมทัลชีท PU โฟม ในตัวบ้านเรามีกระจกบานเลื่อนทั้งสองฝั่ง ตัวกระจกมีที่ล็อกและมุ้งลวดติดตั้งมาพร้อมให้ใช้งาน ด้านบนมีไฟส่องสว่าง 2 จุด ปลั๊กไฟ 2 จุด ตู้คอนซูเมอร์ควบคุมไฟ ลูกค้าท่านใดซื้อบ้านไปทางโครงการของเรามีช่างไฟไปติดตั้งให้พร้อมใช้งานได้ทันทีเลยค่ะ ภายในบ้านยังมีประตูด้านหลังให้ด้วย เพื่อการใช้งานที่สะดวกสบายยิ่งขึ้น ประตูลูกบิดเปิดออกด้านหลังได้เลย ส่วนด้านหน้าเป็นประตูกระจกบานเลื่อนพร้อมมุ้งลวดกันยุง และยังมีระเบียงนั่งเล่นหน้าบ้านให้อีก ทั้งหมดนี้ในราคา 149,000 บาท พร้อมการรับประกันโครงสร้างนาน 5 ปี รับประกันการรั่วซึมอีก 1 ปี ฟังก์ชันครบ ราคาน่ารักแบบนี้ต้องมาจัดกันแล้วนะคะ แวะมาชมบ้านตัวอย่างได้ที่ บ้านน็อคดาวน์ Easy Home ถนนบุรีรัมย์ประโคนชัย อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ หรือโทรสอบถามได้ที่ 0929626697 ค่ะ